นะคะ เราจะมาเล่นอันนี้กันนะคะ แกะก่อน เทไม่ออก เก็บ อ่ะ ออกแล้ว เอาไว้ตรงนี้ ดูแบบก่อน แกะตรงไหนเนี่ย แล้วมันแกะตรงไหนเนี่ย ไปเอากรรไกรก่อน โอเค ตัดเสร็จแล้ว ฉีกให้หมด โห มีกี่แผ่นเนี้ย โห วันนี้จะทำหมดไหมเนี่ย ดูแล้วไม่น่าหมดเลย ใส่เข้าไปอีก แท่งเรืองแสงนะคะ ใส่มาทำไมไม่รู้ ถอดก่อนดีกว่ารำคาญแล้ว ตรงนี้มัน เอาออกยังไงอะ เอาออกไม่เป็นน่ะ โอ้มันติดกันอยู่ เย้กลัว อ๋อ พอทำได้อยู่ ยึดยึดเยอะ อ้าวขายอย่างเงี้ย ก็ถือว่าได้อยู่ไหมอ่ะ ก็น่าจะได้อยู่แหละมั้ง ขอให้ได้เหอะไม่ได้ก็ไม่ต้องทำอ่ะ เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยะว้าว ไปนู่นเลย อันนี้เป็นรูโดนัทเลยอ่ะดูดิ วู้ <laughs> อ่ะแล้วนี่แกะยังไงเนี่ย ว้าว ต้องค่อยๆแกะ ต้องใจเย็นๆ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 นะอูอีอาอูอีอีอีอา นี่ อันนี้แล้วก็เอามาติดกับชั้นตรงนี้เหรอ อ๋อมันสามารถงอได้ แต่ขอให้งอแล้วอย่าหักก็แล้วกัน ตรงที่ฝา อูอีอาอูอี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 อา อ่าฮะหนึ่ง โอเคทำได้ ขอให้ทำได้นะ ตรงนี้ อึ๊ด เข้าไปเข้าไปจนเข้าไปโอเคเกี่ยวมาแล้ว แล้วก็เข้าไปในนี้โห พอจบออกมามันจะเป็นไงครับเนี่ย มันเริ่มจะพังแล้วอะ What? อะไรกันเนี้ย อูอีอาอูอีอูอีอีอีอา อูอีอาอูอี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 อาอูอูอีอาอูอีอูอูอีอา เราจะต้องค่อยๆใส่ ตรงนี้มันมีรูใช่ไหม ต้องมีสิ เดี๋ยวดูสิมีไหม มี ทำอย่างนี้ไปเลยโอ เคอย่างนี้ เริ่มจากตรงนี้ไปตรงนี้ อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด เดินหน้าปกอย่างนี้มันดูง่ายกว่าเยอะนะ อูอีอาอูอีอูอูอูอีอา ทำไมไม่ลงไปล่ะ ทำจุดตรงนี้ให้หมดก่อนเลยดีกว่ามันจะได้ง่ายๆอึด จุบ อึดอึดจุบอึดจุบอึดอึดอึดจุบ อ๋ออย่างนี้ จุดให้หมด จุดให้หมดมีจุดตรงไหนแกะให้หมด มีจุดตรงไหนแกะให้หมดไปเลย ดูหน้ากล่องง่ายกว่าอย่างนี้ แต่พอดูด้านหลัง นี่สีขาวอย่างนี้ ใครเขาจะไปดูออกต้องดูด้านหน้า เพราะว่าส่วนประกอบมันมีเหมือนกันอย่างนี้ นี่ ดูง่ายกว่า จบ แต่ประกอบมันจะประกอบได้ไหมก่อนเนี่ย โอ๊ย ทำไมมันยากอย่างนี้เนี่ย ดูมาแล้วไม่น่ามาซื้อเลย โอ้ย อะ เจ็บเล็บหาย นี่นะคะ เราแกะเป็นรูอย่างนี้แล้ว เลยแค่นี้เดียว ก็เสร็จแล้ว แล้วก็จะได้ประกอบแบบจริงๆแล้ว นะคะ มั้งนะ โอเค อันนี้ออกมาพอดี ไม่เห็นอะไร เฮ้ย ไม่ มันต้องต่อ EP 2ใช่ไหมเนี่ย แล้วเราก็จะ เลยเม็ดนึง เราก็จะได้ใส่ลงไปแบบที่ไม่ต้องเจาะอีกแล้ว เฮ้ย แต่ต้องมาเจาะอีกนะ โอ้ย โดยที่ลืมเจาะเมื่อกี้ ต้องเจาะอีกตรงนี้แล้วก็อีกเม็ดนึงก็เสร็จแล้ว แล้วก็ต้องมานั่งประกอบ ได้อย่างนี้แล้ว เป็นรูหมดจดเลยนะ นี่ แล้วก็เหลือแค่ใส่เท่านั้นก็เสร็จแล้ว แล้วก็ถ้าใส่นี้เสร็จต่อ EP 2 <laughs> จบ มันห้ามใช่ไหม อูอีอาอูอีอูอูอีอา ว้าว ดี มันดูดีสุดๆเลย แค่นั้นก็จบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย